นะคะ เราจะมาดูช้างนะคะที่หมู่บ้านช้างบ้านขุนไชยทองนะคะ เป็นสมาคมนะคะ จัดตั้งเมื่อปีพศห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ วันนี้เป็นวันช้างไทยปีที่สี่ของช้างบ้านขุนไชยทองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูช้างกันนะคะ วันนี้รีบร้อนกันหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องช้างใจร้อนนะคะ หิวมากแล้วป่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ช้างในโครงการของเรามีทั้งหมด สิบเจ็ด เชือกนะคะ แล้วก็จะมีน้องพังทรายทองนะคะ ที่จะแยกคอกเนาะ เพราะว่ายังตัวเล็กๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้องกันนะคะ วันนี้เราจะดูพี่ๆทั้งหมดที่เป็นช้างที่ตั้งแต่เริ่มโครงการนะคะ ทั้งหมดคือ สิบเจ็ด เชือกในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมูลนิธิช้างและสิ่งแวดล้อมเชียงใหม่นะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนอาหารช้างมาจัดโต๊ะจีนในวันช้างไทยของเรานะคะ วันที่สามมีนานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศนะคะอ่าอิ่มอกอิ่มใจนะคะของช้างของเราในวันนี้นะคะ ไปไปดูกันเลยทองดี อ่า อันนี้พี่ทองดีนะคะ พี่ทองดีสวัสดีครับ อันนี้พี่น้ำเพชรนะคะ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะ เป็นช้างอ่า Elephant Family ของบ้านน้องแพรวนะคะ แล้วก็จะมี นี่ไง พี่บึงเพชรหรือทุ่งกุลานะคะ หล่อๆเลย ก็มีสาวสวยอีกหลายเชือกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมันนี่ มันนี่จะอยู่ตรงนู้น ไปแอบกินแตงโมอยู่คนเดียวนะคะอ่า กินอิ่มแล้วก็จะขยับแข้งขยับขา เอ็กซ์ไซส์นะคะ ดีอกดีใจกันวันนี้
ว้า
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ น่าจะไม่ได้สวัสดีแล้ว
นี่ไม่ใช่ละไม่ <laughs> น่าจะอยากได้หมวก
น่าจะคันหัว มีเหาเหรอลูก
น่าจะอยากได้หมวก
แดดร้อนเหรอคะ
ใช่น้องแหลนไหมเนี่ย น้องหลอด
คนสวยเราไม่ได้มานั่นรู้สึกว่าตายท้อง เพิ่งเปิด stream เมื่อกี้
ไม่สามนาทีแล้ว
ไปไหนมาบ้าง อยู่ในนี้
อยู่ในนั้น
ปิดไลฟ์